สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ โอ้โห มีเด็กงอแงอีกแล้วนะคะ เมื่อเดินผ่านบ้านน้องทองเอกทีไรนะคะ อาการนี้ก็มาเลยนะคะแม่แม่ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวให้แม่ทับทิมหายดีก่อนลูก เดี๋ยวค่อยแวะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ทุกวันนะคะแม่แม่อ่า เดี๋ยวรอให้แม่ทับทิมหายดีก่อนนะจ๊ะ โอ้ พาหนูไปหน่อย <laughs> มาดูกันนะคะแม่แม่มาดูกัน โอ้ยสุดยอดเลยนะคะสุดยอด นี่ รู้ด้วยนะคะแม่แม่รู้ด้วยนะคะว่าเวลามาเดินผ่านเดินผ่าน
คนสวยมาก
<laughs>
คนสวย
จ้าเดินเล่นค่ะ <laughs> นี่ เวลาเดินผ่านบ้านน้องทองเอกนี่จะรู้เลยนะคะแม่แม่ค่ะจะรู้เลยนะคะ เออ จะรู้จะรู้ <laughs> เอองอแงไม่อยากกลับบ้านแล้วทีนี้ ทำยังไงดีเนาะ จะอ้อนแบบไหนเนาะ จะอ้อนแบบไหนเนาะถึงจะยอมกลับบ้านนะคะ <laughs> ไม่ยอมกลับบ้านนะคะแม่แม่ <laughs> ไม่ยอมกลับบ้านเลยจ้า เป็นไงล่ะทีนี้ ว้าวุ่นกันหมดเลยนะคะ ว้าวุ่นกันหมดเลยค่ะเวลาเดินผ่านบ้านน้องทองเอกนะคะ ถึงขั้นกับว้าวุ่นกันหมดเลย <laughs> ยังยังยังไม่หายบ่นนะคะยังไม่หายบ่น ยังไม่หายบ่นค่ะแม่แม่เออโวยวายโอ้นี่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 โวยวาย <laughs> โอ้ยดู <laughs> ดูค่ะแม่แม่ดูค่ะ โวยวายไปแล้วนู่น <laughs> โอ้ยช่างน่ารักจังเลย <laughs> จะเอ็นดูใครดีโอ้ <laughs> โกรธจนคาบอันกิ่งไม้แล้วนู่น <laughs> เออเอ็นดูใครดีค่ะแม่แม่ เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> โกรธหนักโกรธหนักนะคะแม่แม่โกรธหนักนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะแม่แม่ <laughs> โอ้ยว่ายแล้วประเทศนี้ บุกป่าบุกดงไปแล้วนะคะบุกป่าบุกดงไปแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ ดูกันนะคะดูกัน นี่คืออารมณ์ของ สาว อ่า สาวสวยเรานะคะแม่แม่ <laughs> นี่ เอ๊ะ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 โวยวายโวยวาย <laughs> โวยวายอย่างคักไปเข้าบ้านกัน <laughs> เข้าบ้านกันดูดูดูไหนเอายังอีกยังอีก <laughs> อารมณ์ยังค้างอีกนะคะนี่ ยังไม่ยอมนะคะยังไม่ยอม อารมณ์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะแม่แม่ค่ะเข้าบ้านกันแล้วนะคะ อ่า ไม่รู้ว่าจะมีเสียงบ่นอีกหรือเปล่านะคะแม่แม่ จะมีเสียงบ่นอีกหรือเปล่ามาดูกันนะคะเออ โอ้ยเนาะ เครียดหลายเครียดหลายประสัน <laughs> เครียดหลาย อืม กดหนักกดหนัก <laughs> อ่ะ อาบน้ำกันก่อนนะคะ มาดู ต้นดอกไม้แม่ <laughs> อารมณ์ยังอันนี้อยู่นะคะ <laughs> ยังเคืองยังเคืองอยู่ค่ะอารมณ์ยังเคืองอยู่นะคะนี่ดู <laughs> อารมณ์ยังเคืองอยู่ค่ะแม่แม่ <laughs> อารมณ์ยังเคืองอยู่เลยนะคะ อารมณ์หนูเคืองอยู่นะคะ <laughs> สงบสติอารมณ์ก่อนนะคะอาบน้ำอีกรอบนะคะเพื่อให้อ่าสงบสติอารมณ์นะคะ สติอารมณ์ <laughs> สงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ <laughs> นี่นะคะแม่แม่ ดูดูดู <laughs> ส่งเสียงแบบสุดยอดมากเลยนะคะ เสียงเจ้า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 กินน้ำแล้ว <laughs> โอ้กินน้ำเสร็จปล่อยสายยางอย่างแรงเลยค่ะแม่แม่ <laughs> ไปแล้วนู่นไตไปแล้ว ไตไปปันกับปูแล้วบ่นี้ ไตปันกับปูแล้วบ่นี้เอา <laughs> อารมณ์ดียัง ดีขึ้นยัง หายยัง <laughs> หายยังคะ <laughs> ยังอ๋อยัง <laughs> ยังนะคะยังค่ะ น้องไทยบอกว่ายังเลยค่ะว่างั้น อ๋อหลายวันแล้วว่างั้นน้องไทยบอกว่าหลายวันแล้ว เดินผ่านน้องหลายวันแล้วไม่ได้เล่นกับน้องเลยค่ะว่างั้น <laughs> เออไม่ได้เล่นกับน้องหลายวันแล้ว หลายวันแล้วนะว่าจัน เมื่อไหร่จะได้เล่นกับน้องเนาะ <laughs> ดูค่ะแม่แม่ดู <laughs> ตอนนี้สั่งการอะไรไม่ได้เลย <laughs> ตอนนี้สั่งการอะไรไม่ได้เลยนะคะแม่แม่ <laughs> ยังเคืองอยู่ยังเคืองอยู่นะคะ <laughs> เออยังเคืองอยู่ค่ะ
ไล่สด
ยังเครื่องอยู่นะคะแม่แม่เออไม่ได้แวะเล่นกับลูกเขา
อย่า อย่าหยุดนะโยม
<laughs> มาทักทายแม่เต้ยหน่อยเร็ว
หยุดนะโยม
<laughs>
ลดหุ่นบ้างนะลูก
ลดไม่ได้ค่ะแม่เต้ย
คอเป็นตันๆแล้วค่ะลูก
<laughs> ลดไม่ได้ค่ะ
ช้างมันกินน้ำดีมันอ้วนไว้
อืม กินน้ำไหล <chuckles>
ไปแสดงค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ
<chuckles>
เหรอคะ
ตกงาน <laughs> โอ้ย
เสื้อข้อนี่ใส่บ่ได้หรอแม่เนาะ
แมน <chuckles> ต้องเฮ็ดใหม่ <chuckles>
อันตาดาวเราใส่ยาลักอันยังก่อยางมากขอรู้ต้นศาสตร์เราเราไปดูนะมาดู
<chuckles>
เอาข้างในเราลงแล้วมียาคอ
เออ ไปค่ะ เอาแล้วนะคะนุ่น ไป ไปเก็บเอาอะไร ไปเก็บเอาอะไร เลือกเอา เอาเลือกเอา ไหนเลือกเอา เลือกอันไหน อ๋อ อ้อย โอ้โห รู้ด้วยนะคะ แม่แม่ เอาอ้อยนะคะ อืม เอาอ้อย เลือกอ้อยนะคะ เลือกอ้อย ไม่เอาหญ้านะคะ เลือกอ้อย ไหนเก็บได้ไหม เออ อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน ยังไม่แกะเชือก <laughs> ไปหอบไปที่บ้านก่อน หอบไปในบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยกิน ไปแกะเชือกออกก่อน ไปแล้วนะคะนุ่น <laughs> อาบน้ำเสร็จก็เก็บอาหารนะคะ มากินเอง มากินเอง เออ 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 ดีใจ เอาไม่แกะบ่ลูก เอาเลย เอาทีนี้ โอ้ หิวจัด หิวจัด <laughs> หิวจัด <laughs> หิวจัดนะคะ หิวจัด หิวแรง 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 ไม่ยอมแกะเชือกออกก่อนเลยนะคะ แกะเองเลยนะคะนี่ ยังไม่ ไม่รอพ่อแกะให้นะคะ แกะเองเลยนะคะ หิวแรง หิวมาก หิวมาก อืม เครียด เครียด เครียดต้องกิน <laughs> อารมณ์เครียดก็ต้องกินเยอะๆเหมือนกัน อารมณ์เครียดก็ต้องกินเยอะๆนะคะ <laughs> กินอย่างเดียว เต็มอัตรา <laughs> เต็มไหม เต็มพุงไหมวันนี้ <laughs> เต็มพุงไหมจ๊ะ นี่นะคะแม่ๆ โอ้โห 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 <laughs> นี่ เออ หักอ้อยดังมากเลยนะคะ หักอ้อยดังเป๊าะเลย เก่งจังเลย หอบอาหารมากินเองนะคะแม่ๆ เลือกเป็นอ้อยนะคะ เลือกเป็นอ้อย หญ้านี่ไม่ ไม่ ไม่ใกล้เลย เห็นอ้อยนะคะ เห็นอ้อยนี้หญ้าไม่เข้าใกล้เลยนะคะแม่ๆ เออ เห็นอ้อยนี่ย่าไม่เข้าใกล้เลยจ้า นี่หักดังเป๊ะ <laughs> อร่อยฟินเวอร์ อร่อยฟินเวอร์นะคะ มีใครอร่อยเท่าหนกบ้างอ่ากิน กินแบบอร่อยอร่อยเต็มปากเต็มคำนะคะแม่แม่กินอย่างอร่อยอร่อยเต็มปากเต็มคำนะคะ โอเคนะคะในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะให้กับน้องอรทัยกันเยอะๆด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังแรงใจนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย